สวัสดีค่ะ ลูกน้ำศรีปาดพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลทรายทองวัฒนานะมีอยู่ช่วงหนึ่งคนไข้เสียชีวิต
คุณพยาบาลเข้าเวรห้องฉุกเฉินวันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้คนมาตายที่โรงพยาบาลอีกแล้วครับหมู่นี้บ่อยด้วย
ทำไมช่วงนี้มีแต่คนไข้ตายเยอะจังเลย จะหลอนอยู่แล้วเนี่ย
เออสิคนตายเยอะๆก็หลอนนะนะ
พยาบาลพยาบาลเหตุฉุกเฉินครับเหตุฉุกเฉิน
เอาเอาอีกรายแล้วเหรอเนี่ย
คุณคุณคุณ
ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้โห คามือเลยลายนี้ ดู ตายคามือเลย
ตายอีกแล้วอุ้ยคราวนี้คามือเลยอุ้ยตายตายตาย
แล้วพอตกดึกคืนนั้น
อุ้ย คนสุดท้ายนี่ ตายคามือเลย ภาพยัง ติดตาติดหูอยู่เลยอะ
เออเนอะหลอนเนอะก็อย่าไปคิดมันดิ
อะ ฝนตก
ฝนตกอีกเอาบรรยากาศขึ้นมาอีกโอ้ ฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ไม่นะ
เสียงเหมือน
ไม่นะ แม่เลยเฮ้ยแต่แต่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่เสียงนี่ครับมันเป็นเสียงที่ปัดน้ำฝนครับไม่ใช่เสียงผีแต่เหมือนเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
อย่าอย่านะ น้องน้องน้องอย่านะพี่ พี่ทำเต็มที่แล้วนะ น้องมาไม่ทันเองนะ
ไม่มาหรอกครับไม่ใช่เสียงเขา
อย่าร้องอย่าร้อง ไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ได้ร้องครับที่ปัดน้ำนะมันร้อง เฮ้ยเจ๊เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โหก็บอกแล้วไงเอาเฮ้ยเสียงที่ปัดน้ำฝนเนี่ย ไว้กว่าจะรู้เนี่ยหัวโกรนหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้เอาเอาไอ้นี่ก็ร้องเก่งเลย
ช่วงนั้นมันเป็นหน้าฝนเราก็ขับรถกลับบ้านแล้วรถเรามันเป็นรถคันเก่าที่ปัดน้ำฝนนะมันร้อง ก็กลัวนะตอนนี้ตีหนึ่งแล้วเอ๊ะผีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็กลัวแล้วมันก็ร้องเราคิดไปเองไงคิดไปเองว่ามีคนร้องไประยะหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่าโอ้ที่ปัดน้ำฝนเรานั่นเองมันเก่าแล้วแล้วเรายังไม่ได้เปลี่ยน
ขอขอบคุณคุณลูกน้ำศรีปราดพยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรเจ้าของเรื่องผีที่ปัดน้ำฝน